สวัสดีเจ้า เอฟซี วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย มาแอ่วบ้านปะแม่ก๊า มาขายเห็ดปวกเจ้า เห็ดปวกบ่ใจ้เห็ดโคนนะเจ้าเนาะ อันนี้ นี่ ผ่อหน้าแม่ค้า นี่ แม่ค้าเจ้า สวัสดีเจ้า แม่ค้า ลุกไหนมานี่
ห้วยราชบุตรเนี่ยเจ้า
อ๋อ ห้วยบุตรเนาะ
ห้วยราชบุตร
ห้วยละบุตรเนาะ
ค่ะ
โอ้ บนดอย นี่เจ้า เดี๋ยวจะหื้อผ่อเห็ดโคนเห็ดปวกกำเดียวก่อนเน่อ เดี๋ยวจะหื้อผ่อเห็ดโคนเห็ดปวกนะเจ้า ปะก๋างตางนะเจ้า ต๋อนนี้แม่ก๊างามๆ เปิ้นมาขายเห็ดปวกนะเจ้าเนาะ ต๋ามในดอยในป่า มันอยู่ไหนนี่ มันอยู่ตรงไหนนี่ เห็ดเนี่ย
อยู่บนตามปลวกอะค่ะ
อ๋อ จุ่มปลวกมีไหนมันก็ออกหั้นก่อ
ค่ะ
เออ ต๋ามป่าไร่ป่าเห็ดอะหยังอี้มีก่อ
มีค่ะ
มีเนาะ นี่ได้แล้ว นี่ไง โอ้ เหมาะขนาดนี้นะ นี่ เอฟซี ดูนี่เนาะ นี่ดู นี่เหมาะขนาด โอ้โตโตโต ถุงเต้าใด
ถุง 50 ค่ะ
ถุง 50 แม่ค้าขายถุง 50 เอา นี่นะ ถุง 50 เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยเหมาสองถุงเนาะ เนาะ ก็เดี๋ยวอันนี้ไปขายหื้อเปิ้นตังนี้เนาะเจ้าเนาะ นี่เอาสองถุง จะเอาไปยำ นอกจากยำแล้วเยียะใดกิ๋นพ่อง
ผัดน้ำมันหอยอร่อย
อ๋อ ผัดน้ำมันหอยก็ได้ นี่ ผัดน้ำมันหอย เอาไปแก๋งใส่ยอดบักฟักตวยเนาะเจ้า
ค่ะ
เอาสองถุงนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะเอาไปยำหื้อเอฟซีได้ผ่อนะเจ้า โอ้ นี่ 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 แม่ค้ายังนี่แหมสามถุงนี่ เยียะใดเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้ เอ็นดูแม่ค้าเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย ทิพวรรณ จันทร์สวยเอาสองถุง แล้วก็ค้างอยู่สามถุงเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย สามถุงเนี่ยแม่ค้า เอ็นดูแม่ค้าเนี่ย อุตส่าห์ลุกจากห้วยจากป่าจากดอยปู๊นน่ะเนี่ย เดินต้าเดินตางมา ไก๋ก่อนี่ หลายกิโลก่อ
หลายกิโลอยู่
เออ อ่ะ เจ้า ใค่อยากก็ใค่อยาก ใค่ได้ก็ใค่ได้ สตางค์ก็ขาดก็บิดนี่ เยียะใดนี่ จ๋ำเป๋นได้เหมาหมดอะ เอาแหมเลย เอามาสองอันละ แล้วก็ยังแหมสามถุงนี่เต้าใด ลดหื้อตวย สามถุง
120 ก็ได้เจ้า
เอเล่ แต่อี้
เจ้า คนซื้อมันงาม
โอ้ <laughs> โอ้ สงสัยยำอัน อะหยังก็ยำเห็ดปวกครั้งนี้นี่ ถ้าจะต้องใส่อันเครื่องปรุงรสแล้วเนาะ
เจ้า
เพราะว่าคนขายเปิ้นปากหวาน <laughs> เอาไปว่า อันนี้จ่ายไปแล้วเนาะ 100 เนาะเจ้าเนาะ เหลือนี่ 120 นะเจ้าเนาะ มา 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 แม่ค้า ไปตวยกั๋น เอาสตางค์ตี้ในรถ <laughs> เจ้า ขอบคุณนักๆ เด้อเจ้า ไหนๆ ก็ซื้อละนะเจ้าเนาะ จ๋ำเป๋นได้เหมาของแม่ก๊านะเจ้า ตะกี้จ่ายไป 100 บ่าเดี่ยวนี้จ่ายไปแถม 120 บาท นี่ นี่ 120 บาท <laughs> เอฟซีใผจะออกหื้อทิพวรรณ จันทร์สวยก็ออกได้เลยนะเจ้า เอาแม่ค้าเปิ้นมาเถิงตี้เลย นี่ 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 แม่ค้า โอ้โห นี่ อ้าว แท่งหื้อแถม 120 เจ้า เจ้า ขอบคุณนักๆ เน่อ ได้ห้าถุงแล้ว เอฟซี นี่ นี่ นี่นะเจ้า ขอบคุณเจ้า ได้ห้าถุงแล้วเนาะ โอ้ย จะเอาไปยำเผื่อเอฟซีเลยนะเจ้า สาวน้อยคนงามนะเจ้าเนาะ ขอบคุณนักๆ สำหรับแม่ค้าเน่อนะเจ้า เดินทางด้วยความปลอดภัย โชคดีเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า ได้เห็ดแล้ว แล้วก็จะไปยำ